สวัสดีครับอยู่กับบ่าวโฮมครับ มาเมืองรถป๋าครับ นี่ ป๋ามาจัดทรงใหม่ครับ ปีนี้ป๋าบ่เฮ็ดเอง โอ้ สุดยอดครับ
งานเยอะจัง ตลาดบอก
น่าจะใส่กันหกทุ่มเลย
เออ
เออเนี่ยอย่างน้อยรถผมมันมีเหล็กตรงนี้นะผมว่าจะเอาออกได้ไหม เนี่ยที่มันดึงอยู่ตรงเนี้ย มันมันต่ำอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม
เย็บ
แล้วแล้วผมว่าจะใส่ปั๊มกับหน้าใหญ่เนี่ยมันติดเหล็กหน้าสามตรงเนี้ย
จัดใหม่ครับ
เราขยับขึ้นมาหรือเอาออกเลย ไม่หรือว่ามันจะไม่มีเออ
ลก
มันไม่เกี่ยวกัน
ป๋าเราจัด
ก็นะมันไม่ได้รับน้ำหนัก
แทงข้างนะครับ สวยๆเสร็จไหม
เอาลูกๆนี้เลยเนาะ ตัดเนาะ ก็วาง
ครับ
มันทดหลายอย่างให้มันได้ไง ถ้าเอายี่สิบสองถ้ายิงตรงแบบผมไม่ได้หรอก
แน่นอน
โน่นไอ้นู่นไอ้ตัวนู้นมันจัด
อืม นั่นแหละ
สิบสองกับสี่สิบอ่ะ
อืม
จัดเลยอ่ะนะ จะหนักจะเบาไม่รู้อ่ะ
ต้องลอง
ตัวแค่ตรงตรงกลางหักแค่นั้น ยังไงก็ยังไงก็แรง เพราะว่าปั๊มยมอเตอร์จะหมดแรงมันไป
อันนี้เราไปซื้อที่ไหน
พัฒนา อันนี้ก็ของสั่ง
นี่ครับ ป๋าทำไม ตัดอุ้มด้วย ตัดอุ้มใหม่ด้วย ตัวเก่ามันสูง อย่างเท่ครับ
เราดูรถเกียร์ตาเรา ตรงนี้ก็ตัดหน่อยเนอะ
แวะ แวะชมให้ป๋าครับ
ตัดเกียร์แต่งด้วย
ปีนี้ป๋าไม่ทำเองครับ
ตรงนี้ก็ตัดออกเลย
ปีนี้ เฮ้ยไว้กระติกน้ำเพิ่นเด้อ
เอ้ย
โอ้ยเป็นหลักการของเราเลย
ตัดให้หมดเลย
เพิ่น จะให้แล้ว
ตรงนี้มีบันไดให้ไหมนี่
นะ แค่นี้เอาให้มันหัน
ตรงนี้เหลือไว้นะอันนี้อันนี้เหลือไว้เออเอาออก
เพื่ออนาคตใส่บันได
เออเดี๋ยวใส่ได้
ถอดบันไดข้างไอ้ชิ้นเด็กก็ใส่
เออนั่นแหละมีเรื่องที่ว่า
เออ ไม่ทำเองครับปีนี้ป๋า
ตาเราจัดเต็มเลยครับพี่น้องแทงถังครับวันนี้ปีนี้แทงถังเลย
นะครับ แทงข้างน้ำพุ
ถอดได้ไหม เออ ดีเลย
นี่ก็เปลี่ยนใหม่ไปเนี่ยเกี่ยวใหม่ครับ นะครับ ป๋า ยอดครับ ที่อู่จักรภพนะครับใครสนใจจะบิวรถเชิญได้ครับ อู่จักรภพการช่างครับ
แล้วก็ยูแปดสี่ครับผม
ใครสนใจแวะมาได้นะครับ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
สองร้อย
มีอย่างหนึ่งเด้อ
นะ
นะ
ว่าจะเปิดบ่อน้ำมันได้เลย
ไหน เออนั่นแหละ
สองข้างเลยนะ
อะไรมันรั่ววะ
สองข้างเลย
คิดปุ๊บบอก
สองเตอร์สองข้างเลย
นะ
สองข้างเลย
นี่แหละว่าตอนนี้มันพอร้อนมันก็อย่างนี้ว่ะ แต่อันนี้ที่ปุ๊บมันรั่วตอนกลางงาน
ปีหน้าจัดแท่งขางคือป่าบ่ <laughs>
ยังยกอะไรก็ใหม่
เกี่ยวข้าวได้ก็เอามาลงแต่รถนี่แหละครับ
ทางน้อยครับกี่วันนี่
นะ
กี่วัน
เจ็ดวัน
ฮะ
เจ็ดวัน
อูนานเกินเอาสี่วันเนาะ สี่วัน
ถูกไป
สี่วันนะถ้าเจ็ดวันนะถ้ารถนะ
เจ็ดวันนี่จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย
โอ้รถเป็นเจ้าอาวาสแล้วนี่รถเป็นพระเนี่ย รถไปมาซ่อมได้ไม่ได้มาบวชเนี่ย โอ้ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
ไหนไหนไปเจรจากับผู้ทำให้
อันนี้
รถทำผมว่าเดี๋ยวตาเป็นพิธีกรก่อน แม่ได้ถือไม้แล้วลืมรถเกี่ยวเลย นี่คันนี้ก็รถบิวเหมือนกันครับ
บิวใหม่หมด
แหมขาลูกหลอกไง เดี๋ยวพูดเนาะ
โอ้ใส่
นี่หน่อย
กูรอบจัดอย่างจัดเลยนะนี่
นิดหน่อยนิดหน่อย
สุดยอดเลยวะ
ยอมเลย
อันนี้เฮ็ดใหม่นะ
ไม่ไปเลย จานในท่อนี้เท่าไหร่ ชุดไอ้ตอหม้อกับท่อยาว
ก็ยาวเอาแบบไหน
แบบ
แบบนี้
แบบนี้แหละกับตอหม้อเนี่ย
เดี๋ยวสลิงนะ
หมื่นหกกว่าใช่ไหม หมื่นหกกว่าครับพี่น้อง สวยจัดครับผมอยากได้อยู่ครับแต่ว่าผมมีเงินไหม อัน
นั่นนั่นนี่อยู่แต่อยู่น้ำเนี่ย
อ่ามันเพื่อนในเส้นเลยเอาอยู่ผมบ่ให้เส้นเลย
เออ
เพราะว่า
จังจัง ป้าเอ้ยรถเจ้าเป็นสมแล้วล่ะ
ถังน่ะเติมมาเมื่อกี้อ่ะ ระวังมันก็เดินโอ้โหน้ำมันไม่มีเติมถังนึง
ที่ไหนไม่มีเลย
เติมถังนึงปิดเครื่องปุ๊บหายเลย
หาย
เออตายไปหัว
แต่ละคันเอามาเนี่ยโอ้ย
ยอดเลยออกมาก็ที่แรกก็ลงไม่ได้เลยนะ
เออ
มันจะตรงมันนี่ ยังนิดนึง
ทำไม คันนี้ใกล้เสร็จแล้ว คันนี้ใกล้แล้วครับ ผมอยากให้ต้องเชื่อ รถเต็มอูครับไม่ติด นะครับ ใครสนใจนะครับคันนี้ รถเต็มอูหมดแล้ว อันนี้ก็เช็คทำไมมั้งเนี่ยครับ ใครสนใจบิวเชิญได้นะครับที่อู่จักรภพ อันนี้สงสัยจะเป็นสิบเพลาใหญ่
บางคนหาว่าเราไป เฮ้ยถึงขนาดนี้ทำไมซื้อรถใหม่เลยนะ แต่ผมไม่ชอบใช่ไหม
โอ้
เออรถเก่านี่ผมก็ชอบรถเก่าเหมือนกัน
ใช่เขาที่มันได้ซ่อมได้
ผมก็เนี่ยรถผมก็รถเก่าเหมือนกัน
ใช่ทั้งนู้น ตัวเดินมันมีชิ้นรั่ว
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้ยังน้อยให้ยังน้อยตามอ่ะ
โอ้ งานบุญกลับแล้ว
จัดเลยครับพี่
ปีหน้าปีหน้าจัดเลยนะครับปีหน้าเนี่ย สงสัย สงสัยจะได้มาเยือนอีก
ไม่ ต้องมาที่หนูไม่แพงถ้าใครคิดว่าแพงก็แสดงว่ามันไม่เหมาะกับคุณ
<laughs>
เดี๋ยวเลย
มาสู่ปีกับบ่ไหวเลยเนาะครับสั่ง
เราก็ จัด ลงก็ดูสวยดีนะเดี๋ยวปีหน้าก็จะเปลี่ยน
เสียเบียร์ว่าจะเอามาทำอีก
ทำเลย
แทงแทงข้างเออ
ทำไมมันดำๆนี้วะ น้อยทำไมมันดำๆนี้
เครื่อง เป็นใช้จระบีนะ
ไม่ขัดขัดออกใช่ไหม
เออ
เอาอะไรขัด
ไม่มันปั่นแล้วใบมันไหม้หรือเปล่า
เออ
นั่นแหละมันไม่เสร็จเนาะมันต้องเอาอีกรอบหนึ่ง
มันไม่มันมีน้ำยาเช็ดขาวอยู่
มีไหมไหนอยู่ไหน้
โอ
เออ
เดี๋ยวจะบอกให้เช็ดให้ใช่ไหม
ไม่เอามาดูก่อน น้ำยาเช็ดขาว ก็หาเรา
ครับ
สุดจัดไหม ของไม่ใช่เราเนี่ย
เข้าท่าแล้วว่าโอ้ยป๋าก็จะได้เหรอวะ
ไม่ปลาแกสุดยอดเลย บ่ธรรมดาครับ
บ่เช็คเองความครับปีนี้
มันกัดมือน่ะต้องเอาผ้าจุ่มแล้วไม้พัน
อ๋อเช็ด
แปรงก็ได้
เช็ดเช็ดไว้เลยหรือว่าเช็ดออกอีก
แปรงทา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 ทิ้งไว้สักพักหนึ่งน้ำล้าง
แล้วก็ไปเช็ด
น้ำล้างออก
อ๋อน้ำฉีดเลย แพงมันของ อันนี้ให้หมด เอาเรียกว่าให้
ให้ให้ให้ดูให้ดู
ให้ดู
ให้ดู
แพงไหมนี่ถามจริงแพงไหมนี่
จำไม่ได้แล้วว่าผมไม่เคยนี่นะ
เท่าไหร่ สามร้อยกว่าบาทเออก็ให้ไปใช้ก่อนวะ เนาะ
เออ
อ่ะดีไปไปบาทเนาะ
ไปเช็ดรถเนาะ
ที่เช็ดไอ้นี่ไง
นะครับ
เออจำได้อยู่ไอ้ที่เช็ดให้ผมน่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแหละ ไอ้ที่แรกมาดำๆเช็ดไปมาขาวนะ
มันดำแล้วนี่ตอนนี้น่ะ
นะครับ
รอยตีนรอยอะไรเต็มเลยเจ๊สวัสดีครับเฮ้ยเดินเดินหลบอย่างเดียวเลยเนี่ยโอ้ย
ครับ
เอามาล็อกเนี่ย
เฮ้ย กันนี่ว่าไงกันนี่ ว่าไงว่าไงเจ็บไหมเนี่ย ไปฉากใส่อะไรทำปอนทำอะไรด้วยเด้อ
อ๋อ
ที่ล็อกที่อะไรมัน
ใครจะทำได้ไม่รู้
เดี๋ยวไม่ต้องเชื่อมไปเลย เชื่อมติดไปเลยต้องทำ ไปคุยกับกี้ห้องน้ำไป
เป็นเพราะอะไรครับเนี่ย
ฮะ
เป็นเพราะอะไร
มันรั่วน่ะ
มอเตอร์ลง
พอมอเตอร์มันรั่วมันไม่ได้เช็คปีที่แล้วอ่ะ
เหมือนกัน
บ้านเรา
เป็นโครงไก่วะ
เออคือกันเลย
ที่ว่าน้ำมันมันเขาอ่ะ
มันดินแห้งไง ปีกายแกขับโฮส
ขอบคุณนะ
โอ้ยดิน
เออ
เอา
แห้งแล้วดันแบบโอ้
เอาจะเอางานอย่างเดียว
อกอักอกอักเลยไม่มันเป็นกับสภาพดินด้วยปีที่แล้วอ่ะดินมันแห้ง
<laughs> ครับ
มันลำบากข้างล่าง
โรลเลอร์ไปหมด
แข็งก็ไม่เหลืออะไรก็ไม่เหลือ
เนาะ
เดี๋ยวขอฝากคนเนาะเดี๋ยวเราตามผมที่หน้ากัน เรา สวัสดีครับ